Hello students, welcome back to English class with Teacher Veena. สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูวีณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ Today we will learn about adjectives part 3 วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำคุณศัพท์ตอนที่ 3 กันนะคะ Are you ready? Let's go! ไปกันเลยค่ะ Let's review about vocabulary first. เรามาทบทวนคำศัพท์ adjective คือคำคุณศัพท์ที่ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าเด็กๆยังจะพอจำได้ไหม Look at the picture and say after me. ดูรูปภาพแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ ข้อที่ 1 Big big ใหญ่ Number 2 Small small เล็ก Number 3 Fat fat อ้วน Number 4 Thin thin ผอม บาง ผอมใช้กับสิ่งที่มีชีวิต บางใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ Number 5 Young young แปลว่าหนุ่มสาวค่ะ Number 6 Old old เก่า แก่ เก่าใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต แก่ใช้กับสิ่งที่มีชีวิตค่ะ Number 7 Beautiful beautiful สวย Number 8 Ugly ugly น่าเกลียด Handsome handsome หล่อ Number 10 Ugly ugly แปลว่า น่าเกลียดหรือว่าขี้เหร่นะคะ ต่อไป Number 11 Rich rich รวย Number 12 Poor poor แปลว่า จน Number 13 ข้อ 13 ค่ะ Diligent diligent ขยัน 14 Lazy lazy แปลว่า เกียจคร้านหรือขี้เกียจนั่นเองค่ะ 15 Good good ดี 16 Bad bad ไม่ดี 17 Tall tall สูง 18 Short short เตี้ย สั้น 19 long long ยาว 20 Short short สั้น 21 Hot hot ร้อน 22 Cold cold หนาว 23 Happy happy มีความสุข 24 Sad แปลว่า เศร้าเสียใจ น่ารู้น่าจำ เราลองมาดูนะคะคำศัพท์ที่จะนำไปสู่การแต่งประโยคในบทเรียนของวันนี้ค่ะ มาดูข้อที่ 1 you แปลว่าคุณ เธอ ท่าน ข้อที่ 2 we พวกเรา ข้อที่ 3 นะคะ they แปลว่าพวกเขา หรือพวกมันก็ได้นะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ you ใช้กับ verb to be ที่เรียกว่า are Say after me you are อ่านตามครูค่ะ ต่อไปค่ะ we แปลว่าพวกเรานะคะ we ก็ใช้กับ verb to be ที่เรียกว่า are เช่นเดียวกันค่ะ อ่านตามนะคะ We are we are ต่อไปค่ะ they แปลว่าพวกเขาหรือพวกมันนะคะ ใช้กับ are เช่นเดียวกันค่ะ They are they are Very good ไปดูตัวอย่างรูปแบบการแต่งประโยคกันนะคะ Make the sentences จงแต่งประโยคนะคะ ก่อนแต่งประโยคเราลองมาบอกความหมายของคำศัพท์ที่เห็นอยู่กันดีกว่านะคะ ว่าแปลว่าอะไร ข้อที่ 1 rich What is it in Thai แปลว่าอะไรคะภาษาไทย แปลว่ารวยนั่นเองค่ะ เก่งมากๆ แต่งประโยคนะคะ คุณรวยแต่งได้ดังนี้ค่ะ You are rich You are rich อ่านตามค่ะ เก่งมากค่ะ จบประโยค don't forget full stop mark อย่าลืมจุด full stop นะคะ ต่อไป number two tall tall What is it in Thai แปลว่าอะไรคะ Very good แปลว่าสูงนั่นเองค่ะ แต่งประโยคค่ะ พวกเราสูง We are tall We are tall ต่อไปนะคะ พวกเขาสูง They are tall They are tall ต่อเลยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ Sad sad ลองเดาสิคะว่าหมายความว่าอะไรเอ่ย เศร้าเสียใจนั่นเองค่ะ แต่งประโยคค่ะ คุณเศร้า You are sad You are sad ต่อไปเลยนะคะ Good แปลว่าดีนั่นเองค่ะ แต่งประโยคได้ดังนี้ค่ะ We are good We are good พวกเราดี ต่อเลยนะคะ Say after me อ่านตามค่ะ They are good. They are good. แปลว่าพวกเขาดีค่ะ ข้อที่ 5 Fat. Fat. What is it in Thai? แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอ้วนนั่นเองค่ะ แต่งประโยคค่ะ ฉันอ้วน I am fat. I am fat. ต่อไปนะคะ Beautiful. Beautiful แปลว่าสวยค่ะ แต่งประโยคค่ะ เขาผู้หญิงสวย She is beautiful. She is beautiful. ต่อไปเลยค่ะ แต่งว่าเบลล่าสวย ผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นดาราชื่อว่าเบลล่าค่ะ Bella is beautiful. Bella is beautiful. แต่งได้ทั้งสองประโยคเลยนะคะ มีความหมายเหมือนกันค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ Big. Big แปลว่าอะไรเอ่ย ใหญ่ถูกต้องค่ะ แต่งประโยคว่า มันใหญ่ It is big. It is big. หรือแต่งได้ว่า ช้างใหญ่ อย่าลืมนะคะว่าถ้า the นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระคือ a e i o u ให้อ่านว่าอย่างไรคะ Very good เก่งมากค่ะ ให้อ่านว่า the นั่นเองค่ะ Say after me อ่านตามครูเลยนะคะ The elephant is big. The elephant is big. ต่อไปค่ะ number 8 Long. Long. What is it in Thai? แปลว่าอะไรคะ ยาวค่ะ แต่งประโยคว่ามันยาว Say after me. It is long. It is long. แต่งประโยคต่อค่ะ ดินสอยาว เช่นเดิมเลยนะคะ ใช้ the นำหน้าค่ะ The pencil is long. The pencil is long. คราวนี้อ่านว่า the ถูกต้องนะคะ เพราะว่าคำที่ตามมาที่ขึ้นต้นไม่ใช่สระ a e i o u นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ Get your notebooks. ให้เด็กๆไปเอาสมุดมานะคะ โน้ตบุ๊กคือสมุดภาษาอังกฤษ จากนั้นให้เขียนว่า test แปลว่าทดสอบค่ะ adjectives แปลว่าทดสอบเรื่อง adjective ค่ะ มีทั้งหมด 7 ข้อ เด็กๆก็เขียนลงมาแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมหยิบสีมาด้วยนะคะ ถ้านักเรียนไม่ทันให้กดหยุดวิดีโอของคุณครูไว้ แล้วค่อยมาฟังต่อนะคะ คุณครูขออนุญาตอธิบายต่อเลยนะคะ สมมุติว่าข้อที่ 1 นักเรียนตอบ B นักเรียนก็ใส่ B นะคะ และนักเรียนก็เตรียมสีขึ้นมา เพราะว่าเราจะวิเคราะห์ข้อสอบ และตรวจไปพร้อมกันค่ะ สมมติว่าถูกใส่ 1 ถ้าผิดใส่ 0 ค่ะ Are you ready? Let's go. ไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ จากรูปภาพ Which one is correct? คำว่า correct ตัวสีแดงแปลว่าถูกต้องค่ะ ข้อใดถูกต้อง A Ugly, B. Cold, C. Handsome, D. Beautiful. Try to answer. ลองหาคำตอบดูนะคะ Let's check. ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ D beautiful แปลว่าสวย ไปต่อเลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ Which one is correct? ข้อใดถูกต้องค่ะ A. Hot, B. Short, C. Good, D. Diligent. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ Let's check. ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ C. Good แปลว่าดีนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ Which one is true? ข้อใดถูกต้องจากรูปภาพนะคะ A. Cold, B. Lazy, C. Small, D. Long. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ Let's check. ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ A นั่นเอง cold แปลว่า หนาวค่ะ ข้อที่ 4 Which one is true? คำว่า true นะคะ แปลว่าถูกต้อง จากรูปภาพข้อใดถูกต้อง A. It is big. B. It is small. C. The elephant is big. D. A and C ก็คือข้อ A และข้อ C นะคะ Try to answer. ลองตอบกันดูค่ะ ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ D dog มาดูนะคะทำไมตอบข้อ D? A. It is big มันใหญ่ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อ B. It is small มันเล็กผิดเลยค่ะ ส่วนข้อ C. The elephant is big ช้างใหญ่ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นคำตอบคือข้อ A กับข้อ C แต่เวลาตอบตอบข้อ D นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ Which one is true? จากรูปภาพ ข้อใดถูกต้อง Very easy. ข้อ A ค่ะ She is happy. B. I am sad. C. He is sad. D. You are happy. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ Let's check. ตรวจคำตอบค่ะ คือข้อ B นั่นเอง มาดูนะคะว่าทำไมตอบข้อ B A เขาบอกว่า she is happy happy มีความสุขดังนั้นตัดออกเลยนะคะ ไม่ตรงค่ะ ส่วนข้อ B I am sad ฉันเศร้า ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อ C ค่ะ he is sad เขาผู้ชาย ในภาพเป็นเขาผู้หญิงดังนั้นตัดออกก่อนได้เลยนะคะ ส่วนข้อ D ค่ะ you are happy คำว่า happy แปลว่ามีความสุขซึ่งไม่ถูกต้องค่ะ ไปดูข้อที่ 6 เลยนะคะ Which one is true? ข้อใดถูกต้อง A. I am tall. B. He is lazy.
C. We are old. D. He is diligent. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะ Let's check. ตรวจคำตอบเลยค่ะ คำตอบคือข้อ D มาดูกันนะคะ ข้อ A I am tall ฉันสูง ซึ่งไม่ใช่นะคะ ข้อ B he is lazy เขาเกียจคร้าน ซึ่งไม่น่าใช่เลย เพราะว่าเขาตั้งใจและขยันอ่านหนังสือมาก ต่อไปข้อ C we are old พวกเราแก่เป็นไปไม่ได้นะคะ ส่วนข้อ D he is diligent เขาขยัน ถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อไป number 7 Jane คือชื่อคนนะคะ Jane is 80 years old. Jane อายุ 80 แปลว่าอายุ 80 ปี years old แปลว่าปีนะคะ Which one is correct? ตามข้อมูลที่ได้มาคือเจนอายุ 80 ปี จะตรงกับข้อไหนคะ Try to answer. Let's check. ตรวจคำตอบค่ะ คำตอบคือข้อ C นั่นเองค่ะ เจนอายุ 80 ดังนั้นข้อ A ตัดทิ้งเลยนะคะ ไม่น่าจะถึง 80 ข้อ B ก็ไม่น่าจะถึง 80 นะคะ ส่วนข้อ C ใช่แน่นอน ส่วนข้อ D ไม่น่าใช่ 80 ค่ะ ไปดูต่อเลยนะคะ อ้าว จบแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าวิชาภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว 7 ข้อนักเรียนลองรวมคะแนนได้เลยนะคะว่าได้กี่คะแนน เช่นเดิมนะคะ ถ้าใครที่ได้คะแนนน้อย คุณครูแนะนำว่าให้กลับไปดูย้อนหลังใหม่นะคะ ในทุกๆคลิปของเรื่อง adjective และลองทำแบบทดสอบใหม่เพื่อวัดความรู้ของตัวเองดูนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วเจอกับครูวีณาได้ใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย